เอาละค่ะเรามาเปิดไพ่สำหรับคนวันเสาร์สัปดาห์ที่ 4-10 กรกฎาคมกันค่ะไพ่การงาน คนวันเสาร์เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ ถึกทนทานสู้นะคะแต่บางครั้งชีวิตชอบสู้กลับ เพราะอะไรเพราะบางทีอ่ะเราเป็นคนคิดมากคิดเยอะคิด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 จนในที่สุดเราเครียดแล้วพอเราไปลงมือทำอะไรอ่ะมันก็เลยไม่ได้มีการวางแผนที่ชัดเจนดังนั้นให้ถอยออกมาก่อนสักก้าวหนึ่งนะคะทำใจร่มๆตั้งสติให้ดีแก้ไขทีละเรื่องนะแล้วชีวิตจะไม่สู้กลับวิธีการงานสัปดาห์หน้าของคนวันเสาร์จะเจออุปสรรคปัญหา เล็กๆน้อยๆแต่มันจุกจิกกวนใจ จนทำให้การปฏิบัติงานหรือปฏิบัติหน้าที่ประจำวันนั้นนะมันผิดพลาดได้นะคะมันจะมีงานอะไรบางอย่างมาให้รับผิดชอบแต่บังเอิญอารมณ์เราไม่ดีความเครียดสะสมเลยทำให้การงานนั้นน่ะรู้สึก ไม่สนุกนะคะรู้สึกเครียดไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเอาใหม่ค่ะวันเสาร์เอาใหม่นะคะตั้งสติก่อนสตาร์ทพรุ่งนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะคะยิ้มแย้มแจ่มใสเอาไว้เข้าที่ทำงานก็ทำจิตเบิกบานไปก่อนวางความเครียดทั้งหมดถ้าทำไม่ได้นะคะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่เมตตาหรือปิดโซเชียลทั้งหมดฟังเพลงนะคะฟังเพลงบรรเลงก่อนนอนมันจะช่วยลดความเครียดได้การแก้ไขความเครียดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนชอบอยู่กับความเงียบ บางคนชอบเปิดเพลงเบาๆบางคนสามารถไปอาบน้ำนะคะอาบน้ำเย็นๆคือทำยังไงก็ได้ให้ความเครียดลดลงแล้วค่อยก้าวไปสู่การทำงานสัปดาห์หน้าคือพรุ่งนี้เริ่มต้นวันแรกให้ดีทั้งสัปดาห์จะดีแต่ถ้าพรุ่งนี้วันจันทร์เริ่มต้นไม่ดีทั้งสัปดาห์คุณจะหงุดหงิดไปหมดเลยเห็นอะไรก็ไม่ถูกอกถูกใจรู้สึกงานมีปัญหาทั้งที่จริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะ ปัญหาคืออยู่ที่ตัวคุณค่ะปัญหาคือตัวคุณเองแก้อารมณ์ตัวเองให้ดีแล้วสัปดาห์หน้าจะดีมากๆเลยนะคะและก็สัปดาห์หน้านะคะคุณจะไม่ได้มีงานการอะไรใหญ่โตเลยนะเป็นงานเล็กๆน้อยๆที่ต้องค่อยๆทำไปทีละเรื่องนะคะต่อไปค่ะเรื่องการเงินของวันเสาร์นะคะ การเงินดีค่ะไม่มีปัญหาเพราะคุณได้ไพ่8ไม้เท้าคนวันเสาร์เนี่ยโดยปกติเป็นคนประหยัดนะคะเป็นคนใช้จ่ายอะไรเนี่ยจะคิดแล้วคิดอีกนะคะเป็นคนที่ชอบเสียทรัพย์ให้กับชาวบ้านตัวเองนั้นไม่ค่อยอยากได้ใครดีอะไรหรอกทำเงินมาก็ให้คนรอบตัวหมดนะคะเป็นคนจิตใจดีนะเป็นคนจิตใจดีคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอดังนั้นเรื่องการเงินนั้นน่ะไม่ห่วงเลยเป็นคนวางแผนการเงินดีเป็นคนประหยัดใช้จ่ายก็ ใช้จ่ายดีอะก็คือไม่ฟุ่มเฟือยเลยแต่เงินที่ได้มาจะหมดไปจากคนรอบข้างเท่านั้นเองสัปดาห์หน้านะคะคนวันเสาร์ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะแต่หาก ไม่อยากมีปัญหาอีกก็คือต้องใจแข็งๆไว้นะอย่าให้คนรอบข้างมาฉกฉวยเอาเงินที่มีอยู่ไปนะเหนียวเหนียวไว้เหนียวเหนียวให้แน่นๆนะคะสัปดาห์หน้าคนวันเสาร์นะคะถ้ามีใครจะมาหยิบยืมให้ใจแข็งๆปฏิเสธไว้ก่อนนะเงินของเราอยู่ในกระเป๋าของเราแค่เราไม่หยิบออกไปให้เขาเราก็ไม่เสียใจแล้วนะคะฝากเอาไว้ ต่อไปค่ะเรื่องความรักความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์คนวันเสาร์คุณหยิบได้ไพ่ King of Cup ค่ะ คนโสดคนโสดคนวันเสาร์ค่ะใครดูอยู่ คุณจะได้พบรักนะคะกับคนที่มีหลักฐานมั่นคงอายุมากกว่าเยอะหน่อย10 ปีบวกบางคนเจอพ่อม่ายนะคะเมียตายเมียทิ้งร้างว่างเปล่าลูกโตไปหมดแล้วนะคะเข้ามาจีบนะถ้าใครเป็นสาวโสดอยู่นะคะจะมีโอกาสเจอผู้ชายแบบนี้เขาจะเข้ามาแสดงท่าทีอยากจะมาดูแลเรานะคะสาวๆวันเสาร์หัวใจกระชุ่มกระชวยนะแต่ให้ดูดีๆนะถ้าเป็นอาจารย์นะจะบอกว่าถ้าเป็นพ่อม่ายเมียตายอ่ะพิจารณาได้แต่ถ้าพ่อม่ายเมียทิ้งนี่ไม่อยากจะแนะนำเพราะโดยปกติอ่ะคนเป็นเมียนะคะเขาจะรักสามีเขามากไม่ค่อยมีใครอยากจะทิ้งผัวหรอกถ้าผัวมันนิสัยแบบไม่แย่มากๆเขาจะอดทนนะคะดังนั้นถ้าใครเป็นพ่อม่ายแล้วแบบถูกภรรยาหย่าร้างหรือทิ้งร้างว่างเปล่าเนี่ยสืบประวัติให้ดีๆก่อนว่าเขาบกพร่องทางไหนเนาะเราจะได้ไม่อกหักรักคุดไปรักคนผิดนะคะบางคนถือครองโสดมาตั้งนานนานไปถูกพ่อม่ายเมียทิ้งหลอกอย่างเงี้ยมันเสียชื่อนะคะเพราะฉะนั้นคิดดีๆดูดีๆนะคะคนวันเสาร์นะคะผู้หญิงวันเสาร์สาวโสดนะคะย้ำไม่ว่าคุณจะอยู่อายุที่เท่าไหร่นะคะระวังจะเจอนะคะพ่อม่ายเมียเผลอพ่อม่ายเมียทิ้งนะคะพ่อม่ายเมียหย่ามาจีบนะให้ดูดีๆดูดีๆมาแบบอู้สายเปย์ด้วยนะเทให้ไม่อั้นทำให้เราดูมีความหวังนะแต่ไม่ได้นะเตือนเตือน สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักนะคะสัปดาห์หน้านะคะคนวันเสาร์จะรู้สึกผ่อนคลายนะคะจะรู้สึกว่า สวัสดีค่ะจะรู้สึกว่า อารมณ์สบายๆนะคะอยากจะพาคนในครอบครัวนะคะไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะมีข่าวดีจากบุตรหลานให้ชุ่มชื่นใจนะคะแล้วก็มีความรู้สึกอยากจะออกไปแบบท่องเที่ยวนอกบ้านนะคะแต่จะไปแบบครอบครัวนะคะรู้สึกเหมือนกับถึงเวลาที่ต้องรีแลกซ์แล้วนะคะสำหรับคนวันเสาร์แต่อาจารย์กัลย์จะห่วงสาวโสดวันเสาร์มากเลยนะดูดีๆนะจ๊ะเตือนไว้ก่อน ต่อไปนะคะจะเป็นคนวันอาทิตย์แล้วค่ะ